วัดทุ่งศรีหลง รูปที่สอง พระครูวิถีธรรมประวัติ เจ้าวาดวัดหัวถนน รูปที่สาม พระมหาอุทัย ทิตธรรมโม เจ้าวาดวัดดอนตูม รูปที่สี่ พระครูปฐมสิทธิชัย เจ้าวาดวัดสุวราราม รูปที่ห้า พระครูปฐมญาณวิชัย เจ้าวาดวัดบ้านหลวง รูปที่หก พระครูปฐมสุภกิจ เจ้าวาดวัดทุ่งผักกูด รูปที่เจ็ด พระครูสมุห์ประเสริฐจารุธรรมโม เจ้าวาดเลขาเจ้าคณะอำเภอดอนตูม เจ้าวาดวัดหนองกะพี รูปที่เจ็ด พระประหลัดพล ติขวิโร เจ้าวาดวัดลำเหย รูปที่แปด พระสราวุธ ธรรมสาโร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเหล่าตับ รูปที่เก้า พระประหลัดธวัชชัย เทวธรรมโม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดทุ่งศรีหลง เลขาเจ้าคณะตำบลสามง่าม รูปที่เก้า พระวิสูตรจิตตมโน เลขาเจ้าคณะตำบลห้วยด้วน วัดห้วยด้วน วัดห้วยพระ รูปสุดท้าย พระมหาสุชัย โชติญาโณ เปรียญธรรม 7 ประโยค วัดกงลาด และรายนามพระนวกะ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ที่เข้ารับเกียรติบัตร หนึ่ง พระอนุชา ทิตสีโล วัดสามง่าม สอง พระเต๋า ธรรมสรโน วัดสามง่าม สาม พระมงคล สุจิตโต วัดสามง่าม สี่ พระธานินทร์ อุตตมธัมโม วัดสามง่าม ห้า สามเณรวันชัย แซ่ตั้ง วัดสามง่าม หก พระอรินชัย ธรรมทัสสี วัดแหลมมะเกลือ เจ็ด พระสมปอง กิติคุโน วัดแหลมมะเกลือ แปด พระเจษฎา กิติฐาโน วัดแหลมมะเกลือ เก้า พระอภิสิทธิ์ อุตสาโล วัดแหลมมะเกลือ 10 พระสุรชัย สิริทะโล วัดตะโกสูง 11 พระวิชัย เตชะวโร วัดตะโกสูง 12 พระจักรพันธ์ ธรรมทโร วัดตะโกสูง 13 พระศิรวิทย์ มหาปัญโญ วัดลำลูกบัว 14 พระสุพนัส ประภัสโร วัดลำลูกบัว 15 พระสิริศักดิ์ ประภัสโร วัดลำลูกบัว 16 พระฉัตรชัย จิรวัฒโน วัดลำลูกบัว 17 พระธันวา
อย่าเพิ่งยก อย่าเพิ่งยก
ธนัญชโย วัดลำลูกบัว 18 พระสาวพล ทีปะธัมโม วัดลำเหย 19 พระปฐมพร วิจิตโต วัดลำเหย 20 พระสราวุธ ฐานวีโร วัดลำเหย 21 พระธีรพัฒน์ สุธัมโม วัดทุ่งสีหลง 22 พระภานุ เมธิโก วัดทุ่งสีหลง 23 พระฉัตรชัย สุภัทโท วัดทุ่งสีหลง 24 พระสุภกร สุภาจาโร วัดทุ่งสีหลง 25 พระภัสกร ปภากโร วัดทุ่งสีหลง 26 พระภาคิน วรลาโภ วัดทุ่งสีหลง 27 สามเณรธนวัฒน์ สามพันพ่วง วัดทุ่งสีหลง 28 พระอุเทน อัคคเมธี วัดหนองกะพี 29 พระธนิสร ธนลาโภ วัดหนองกะพี 30 พระนนท์ นันทโก วัดหนองกะพี 31 พระกำธร กิติพัทโท วัดบ้านหลวง 32 พระสามารถ สามัทธิโก วัดบ้านหลวง 33 พระสุรเดช ธรรมสโร วัดบ้านหลวง 34 พระกิรติ กิติสาโร วัดบ้านหลวง
ไม่
35
ไม่รู้ ต้องฟังเสียงดู
พระสุภวัฒน์ ธีรชาโต วัดดอนพุทรา 36 พระวีรยุทธ วีรยุทโธ วัดดอนพุทรา 37 พระพนายุทธ ทิตสีโล วัดดอนพุทรา 38 พระบริบูรณ์ ศรีสุทโธ วัดดอนพุทรา 39 พระวุฒินันท์ สังวุฒโธ พระวัดสุวราราม 40 พระอาดิศักดิ์ อติพัทโท วัดสุวราราม 41 พระอัครวรรณ ทิตมโน วัดสุวราราม 42 พระมิตรภาพ โสภโน วัดสุวราราม 43 พระธนาทิพย์ คุณวีโร วัดสุวราราม 44 พระภานุมงคล สุมโน วัดสุขวราราม 45 พระสวิทย์ ฐานวุฒโธ วัดสุวราราม 46 พระบุญชัย จิตตสังวโร วัดปงลาด 47 พระกรกฎ กิตจิตโต วัดปงลาด 48 พระพิสิทธิ์ วิสิทโธ วัดปงลาด 49 พระยุทธพงศ์ ถาวโร วัดเหล่าเต่า 50 พระณัฐพล ศีลสาโร วัดเหล่าเต่า 51 พระสาริน วิชโย วัดทุ่งผักกูด 52 พระธนวัฒน์ ใจแจ้ง วัดห้วยพระ 53 พระวัชระยติโก วัดห้วยพระ 54 พระทัศพล จารุวัณโณ วัดห้วยพระ 55 พระณัฐพล ทิตปัญโญ วัดห้วยพระ 56 พระเกียรติชัย ทัตตมโน วัดห้วยพระ 57 พระพิพัฒน์ จิตตปุญโญ วัดห้วยพระ 58 พระพาทิต ปุญญวุฒโธ วัดห้วยพระ และ 59 พระนิธิ อัตตรักโข วัดห้วยพระ